สวัสดีครับท่านผู้ชม ยอด channel boxing วันนี้หยิบเอาไฮไลท์ fight มันๆ fight มหากาฬในอดีตนะครับมาฝากคุณผู้ชม ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับมวยคู่นี้ ที่ต่อยกัน นี่ป๋าจอร์ดก็คือหรือว่าจอร์จโฟร์แมนนะกางเกงสีแดงมูฮัมหมัดอาลีก็คือกางเกงสีขาว ยักษ์ชนยักษ์ของจริงนะครับคุณผู้ชม มวยคู่นี้ใส่กันมันหยด นะดูความคลาสสิกนะของ นะสิงห์จอมโวหรือว่ามูฮัมหมัดอาลีนะฮะ เพราะว่าดีใจนะครับนี่ดูจังหวะภาพช้ากันนะในจังหวะที่อาลีต่อยเอาชนะน็อกเอาท์ จอร์จโฟร์แมนในยกที่แปดนะครับชมนะทางยอด channel boxing นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ